มันเหม็น
นี่คือกินครั้งแรกนะครับผมเนี่ย
นี่ก็ได้ไม่ต้องรีบนะ
อินเดียเราอยู่ที่อินเดีย ธรรมดาที่ไหนเสือหลงตลาดเนี่ย โอ้ร้านนี้เท่มากเลยนะครับก็เป็น กีตาร์ปักอยู่ตรงนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นกีตาร์ของเทพเจ้าธอร์นะครับ ที่หล่น จากฟากฟ้านะครับแล้วก็มาปักทิ่มลงตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ ข้างหน้าน่าจะเป็นเซ็นทรัลแล้วนะครับ ร้านเครื่องดื่มนะครับ
ไปหนึ่ง
อะไรนะ
เอาไปดู
อะไรคะ
เอาดู
ฮะ
ดู
นี่ไงมันไม่เจอไง ว่าวตัวนี้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ใช่ไหม มาใหม่ไหม
สามวัน
เราก็จะเจอแบบนี้เลย อีก3 วันที่ไหนวันพรุ่งนี้ก็ถึงแล้ว3 วัน วันนี้เป็นไงมั่ง เห็นไหม เด็กก็จะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวรอแม่อยู่บริเวณนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ พัทยานะครับ อยู่ใกล้ๆกับกล้องวงจรปิดตัวที่365ของพัทยานะครับ น่าจะใช่นะ แล้วก็ว่าไป นะ ตอนกลางคืนเนี่ยผู้คนจะเยอะแบบนี้เลย นะ ตอนกลางคืนผู้คนจะเยอะแบบนี้เลย เรามา ที่ย่าน ชุมชนคนเยอะๆแล้วนะครับ ก็จะเป็น อาหารเลยนะครับ โอ้ โอ้195โอ้เดี๋ยวจริงๆแล้วเราอยากจะไปกินอาหารอินเดีย
นี่ดู
ซาซิมิ โอ้โอ้ เดี๋ยวเราไปหากินอาหารแขกกันดีกว่า ตอนนี้เรามาเที่ยวอินเดียนะครับเราจะมาลองกินนะฮะกินอะไรวะเนี่ย เราจะลองกินดูเนาะ ดูแบบข้างหลังพี่เขาแบบ thank you thank you พี่จะวุ่นวายนิดนึงนะ นี่ครับ เมืองอินเดียผู้ชายหล่อมากเลยนะครับ มันอยู่ที่อินเดีย เอาเลย <laughs> พี่เขาไม่หล่อเหรอ เดี๋ยวแกบอกว่านี่ต้องมาที่ อินเดียอินเดียเราอยู่ที่อินเดีย ธรรมดาที่ไหนเสือหลงตลาดเนี่ย
ได้ครับ
นะ มีอะไรมั่งเนี่ย แล้วเราจะกินได้ไหมเนาะเราไม่เคยกินหมากด้วย
ไม่เป็นไร
เอาแบบเบาๆนะไม่ต้องแรงนะ
ครับเบาๆ
เบา
ไม่มีตะมาโคไม่มีเมาอะไรเลย
ๆไม่มีเมาใช่ไหมก็
สดชื่น
สดชื่น
ใช่ครับ มันหวานหวานเย็นเย็น หอมด้วย
หอมด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Pan masala
มันมาสละ
Pan masala
Pan masala
Pan
Pan masala
Indian pan masala
Pan masala Pan masala
Pan masala Eating No.
Eating เออ ปานมาชาลา
Pan masala Pan masala
Pan masala
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ โอเคอะไรนะป่วยป่วยขอบคุณเหรอ
Good girl.
นี่ครับ คือแบบอย่างเงี้ย
กินเลยครับไม่เป็นไร
क्या है? अभी आए नहीं लोग यार, पता ना कितने में आएंगे।
เห็นไหมอ่ะ
มันต้องคายทิ้งไหมเคี้ยวนานเท่าไหร่เคี้ยวนานเท่าไหร่เขาจะคายทิ้งอ่ะเคี้ยวคายทิ้ง
ไม่เป็นไร
ไปเรื่อย
ใช่ ไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบนะ ไปเรื่อยๆก็ได้ไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะมันหอมหอมมันด้วยกันมันนี่พูดก็มันแห้งใช่ไหมอันนี้เวลามันเรียนเองก็กินอันเองอันเองดีหอม
อืม
ऊपर ना जाओ अभी आए खोले सीटें खोले छोटे।
โอเค no ได้ไม่เป็นไร วันวันไม่ใส่ยา ใส่ยาก็มันไม่ดี
हेलो, हाँ बोलो।
ที่บัตรมีไหม
अरे वो वहाँ भेजे हो, बात हुई उससे, विकास से।
ครับ
तो क्या होता है, कोई गए?
อืม อืมเหรอ
โอเค
तो ये उससे बात हुई, क्या होता है वो?
ก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร
हैं?
อืม
คือ เมื่อกี้พูดไม่ได้เลย เราจะกลืนก็ไม่กล้ากลืนเพราะว่ามันกลืนได้ไหมจริงๆแล้ว มันกลืนได้ใช่ไหมกลืนได้ใช่ไหม
ใช่ได้ครับ
มันกลืนได้
ได้
คือรสชาติมันข้างในมันป๊อปแปะป๊อปแปะแล้วก็ มันมีทั้งรสมิ้นท์มันเหมือนกับเรากินยาสีฟันน่ะ ประมาณนั้น
ใช่ครับ
มันก็จะ หอมๆขึ้นจมูกแล้วก็จะมีอะไรประมาณนี้ก็คือจะ คือลองดูมาลองดูแต่มันแบบ จะเหมือนหมากก็ไม่ใช่หมากคนไทยก็จะกินแบบมันก็จะออกไปอีกแบบหนึ่งอันนี้เลย
มันคนทางก็มันอายุแก่ก็มันตามแล้วก็เก่ง
อันนี้ก็คือ ก็มันจะมีรสชาติหวานเนี่ยก็จะมีรสชาติหลากหลายเลยแต่อันนี้ที่เขาทำก็คือให้กินแบบเบาๆใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
อ่ะโอเคเราก็ลองรสชาติแปลกๆนะครับเราอยู่ที่อินเดียนะครับตอนนี้
หอม
หอมไหม
ใช่ครับ
หอม
ใช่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 
บอกแล้วอ่ะหอมด้วยวันวันด้วย
ใช่ใช่
ตอนที่พี่คายออกอะหอม
เออหอมนะ
กลิ่นคล้ายๆมิ้นท์
อ่าบอก อ่า
เออ
หอมสดชื่น
ใช่
อ่า
เออ
ใช่มันเวลาเรียนเองก็กินอันหนึ่งอันหนึ่ง
กินเมื่อกี้กินโชยมา
เออ
มันเหม็น
นี่คือกินครั้งแรกนะครับผมก็ลองกินผมเห็น ในคลิป เขากินกันผมก็ลองผมก็อยากจะรู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไง
ใช่
50 บาทนะครับ ที่นี่เลยนะครับที่ร้านอะไรไม่รู้
ALIBABA
ALIBABA ก็มาได้นะครับเดิน
ร้านอาหารด้วยนะครับ
ร้านอาหารอยู่ด้านบนชั้นสอง
ร้านอาหารอยู่ชั้นบนใช่ไหมอ่าฮะ
ร้านอินเดียครับ
นี่ครับนี่ก็จะสวยเลยดูป้ายสวย ALIBABA เท่มากเลยแล้วก็จะมี
เออนี่ด้วยมาแล้ว
อ๋อขึ้นไปดูข้างบนได้ไหม อ๋อขึ้นไปคุณ
ขึ้นตัวบนกับมัน
ไม่ได้หรอเนาะ
ได้ไม่เป็นไร
ขึ้นได้เหรอไม่ได้หรอ
ไปได้ไปได้
อ๋อ เหรอ
มันถ้าลูกค้าเยอะ
เราเกรงใจเขา โอ้ลูกค้าเยอะเราไม่ไปดีกว่า
ลูกค้าเยอะมันไม่
ไม่ดีนะ
ไม่มีลูกค้าก็ไม่เป็นไร
อืม
พี่ขึ้นไป
เดี๋ยว
เดี๋ยววัน
พรุ่งนี้เรามา
ครับ
พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้จะ
นี่มา
come back มา
ครับ
โอเคโอเค thank you thank you
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ ไปบ๊ายบาย
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ
เป็นไรอ่ะ
<laughs> อะไร
ไม่ไหวเหรอ